สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งบนลาวพัฒนาแม่นๆนะครับ ก็จะรวมทุกสูตรในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรไหนจะเข้านี่ก็ไม่มีใครทราบนะครับ เพราะว่าลงหลายสูตรนะครับ มันก็จะมีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับท่านผู้ชมชอบสูตรไหนค่อยเลือกเอานะครับ มาดูสูตรเก่าในงวดก่อนนะครับ ก็จะมีสูตรที่เข้าอยู่1สูตรนะครับ นอกนั้นหลุดหมดนะครับ สูตรนี้นะครับ เข้าที่เลข2นะครับงวดก่อนมันดอก2 3 2นะครับ เอามาคำนวณตัวเลขงวดใหม่เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าจะมีสูตรวิ่งบนสูตรใหม่ลงให้อีกหลายสูตรนะครับ ก็เอา2 3 2 2 ตัวล่างเบิ้ล2 2นะครับ ตั้ง วิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับ หลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งบวก10บน2ครั้งและบวก4คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก4นะครับ ดังนั้น ร้อยบน2ครั้ง10บน2ครั้ง แล้วก็บวก4 2บวก2ได้4 3บวก3ได้6แล้วบวก4บวก4คงที่นะครับ4บวก6ได้10 10บวก4ได้14ได้เลข4ตัวแรกนะครับ4มาบวกอีก4ได้8ได้48นะครับ48ไม่รู้จะมาทางไหนเหมือนกันนะครับ หรือมันจะหลุดก็ไม่ทราบ เพราะว่า สูตรอื่นมันหลุดไปหมดแล้วนะมันก็เข้ามาหลายงวดเหมือนกันนะครับ ดังนั้น วิ่งบน สูตรเก่าเนาะ มีแค่ สูตรเดียวนะครับ ก็คือ48ไม่รู้จะมาทางไหนเหมือนกันเอามาดูสูตรใหม่นะครับ สูตรเก่านี้ผ่านไปหมดเลยนะมันหลุดนะ มาดูสูตรใหม่ จะอยู่ในสูตร10หน่วยนะครับ สูตรเด่นล่างนะไปแล้วเนาะสูตรเด่นบนคราวนี้ สูตรวิ่งบนลาวพัฒนานะครับผม สูตรนี้จะมาเฉพาะหลัก10หลักหน่วยนะครับ วิธีการคำนวณนะครับหลักร้อยบนบวกกัน6ครั้งบวก10บนบวก10ล่าง2ครั้ง บวก6คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3งวดแรกนะครับ ร้อยบนตรงนี้ก็6ครั้ง1 2 3 4 5 6นะครับบวก10บนแล้วบวก10ล่าง2ครั้งนะครับ2 6 12นะครับบวก8แล้วบวก10ก็คือ5บวกกัน2ครั้งได้10บวก6คงที่ได้ผลลัพธ์ได้อะไรบวก ได้36นะครับบวกได้เลข6ตัวแรก แล้วบวก3นะครับจะได้9 6กับ9แล้วมาออก4 499ไหมครับ9ก็มา10หน่วยนะครับงวดถัดมาได้36ออก246เลข6ก็ออกหลักหน่วยนะครับ81นะครับออก1 186เลข8นะครับผม เข้าที่หลัก10นะครับเลข1เข้าหลักร้อย ใครจะเอาก็ได้นะครับแต่ผมเน้นอยู่ที่10หน่วยนะครับ1เนี่ยมันไปออกหลักร้อยนะครับงวดถัดมาได้81ตัวเดิมนะครับออก468เข้าเลข8ในหลักหน่วยนะครับ งวดถัดมา69ออก189เข้าเลข9หลักหน่วยงวดถัดมา25ออก2 232เลข2นะครับเข้าหลักหน่วยนะออกหลักร้อยก็ ไม่เป็นไรเพราะตัวเดียวกัน วันนี้นะครับหลักร้อยบวกกัน6ครั้ง1 2 3 4 5 6บวก10บน บวก10ล่าง2ครั้ง ดังนั้นหลักร้อยบวกกัน6ครั้งก็2 6 12บวกหลัก10เลข3บวกเลข2หลัก10ล่าง2ครั้ง2บวก2ได้4บวก6คงที่นะครับ12บวก3ได้15 15บวก4ได้19 19บวก6ได้25นะครับ5ตัวแรกบวก3ได้8 5กับ8นะครับได้5 5กับ8คาดว่าจะมา10หน่วยตัวใดตัวหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเลข5หรืออาจจะเป็นเลข8ก็ได้นะครับมาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ก็มา10หน่วยเหมือนกันนะครับใช้ร้อยบนบวกกัน2ครั้งบวก10บน2ครั้งบวกหน่วยบน4ครั้งบวก10ล่างบวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1สูตรก็บวกกันหลายตำแหน่งนิดนึงนะครับผมจะมีทั้งสูตรยากแล้วก็สูตรง่ายๆนะครับงวดแรกนะครับ ร้อยบน2ครั้ง10บน2ครั้งแล้วก็หน่วยบน4ครั้ง1 2 3 4บวก10ล่าง งวดแรกเนี่ยบวกแล้วได้28 89นะครับแล้วออก508 5 508เข้าเลข8นะครับ89ออก2 288เข้าเลข8 89ออก4 499นะครับเข้าเลข9งวดถัดมา56ออก246เข้าเลข6งวดถัดมา56ออก1 186งวดถัดมา78ออก468งวดถัดมา89ออก1 189เข้า8เข้า9นะครับ งวดถัดมาได้12ออก232เข้าเลข2แล้วก็งวดวันนี้นะครับ ร้อยบน2ครั้ง10บน2ครั้งหน่วยบน4ครั้ง แล้วก็10ล่าง1ครั้งนะครับ ร้อยบน2ครั้ง2บวก2ได้4 10บน2ครั้ง3บวก3ได้6หน่วยบน4ครั้ง2 4 8นะครับบวก10ล่างเลข2บวก1คงที่4บวก6ได้10บวก8ได้18 18บวก2 20 20บวก1ได้21นะครับได้เลข1ตัวแรกนะครับ1บวก1ได้2นะครับได้1กับ2ได้1 ได้2นะครับสูตร10หน่วยจะมีอยู่2สูตรนะครับใครจะจับกันก็ได้นะเพราะว่าตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ มันอาจจะมาอย่างละตัวนะครับ จับกัน51 52 81 82ได้นะครับ เพราะว่าสูตร48ตรงนี้มาได้ทุกหลักนะครับแต่2สูตรนี้อยู่ที่10หน่วย เอามาดูสูตรง่ายๆกันบ้างนะครับวันนี้แถมอีก2สูตรนะครับสูตรง่ายๆเอาร้อยบนบวก10บนบวกหน่วยบนนะครับสูตรนี้ ไม่ได้ยากนะสูตรนี้บวกง่ายๆนะครับ1 2 3นี่นะครับ4บวก9บวก9เนี่ยนะบวก3คงที่9 9 18 18 4 22 22บวก3ได้25นะครับ5 6ออก2 4 6นะครับสูตรมาได้ทุกหลักนะครับสูตรง่ายๆเนี่ยนะครับ5 6ออก1 1 8 6เข้าเลข6นะครับ8 9ออก4 6 8เข้าเลข8 1 2ออก1 1 8 9เข้าเลข1ในหลักร้อยนะครับ งวดถัดมา1 2ออก2 3 2เข้าเลข2นะครับแล้วก็งวดวันนี้ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกกัน2บวก3บวก2และบวก3คงที่นะครับ2 3ได้5 2 3ก็ได้5ได้10นะครับ0 1นี่นะครับมันจะมี0 1จะมีเลข1ที่ตรงกัน นี่นะครับมีเลข1ที่ตรงกัน1อาจจะมา10หน่วยนะครับ มาดูสูตรสุดท้ายนะ สูตรสุดท้ายหน่วยสูตรนี้ใช้หน่วยบนบวก2เป็นสูตรง่ายๆนะครับหน่วยบนเลข9 9บวก2ได้11 1 2แล้วมาออก2 2 4 6เข้าเลข2ในหลักร้อยงวดมา8 9ออก1 1 8 6เข้าเลข8งวดมา8 9ออก4 6 8เข้าเลข8งวดมา0 1ออก1 1 8 9เข้าเลข1หลักร้อยนะครับ1 2ออก2 2 3 2นะครับ แล้วก็งวดวันนี้หลักหน่วยบนเลข2 2บวก2ได้4 4 5นะครับ4 5นะครับจะมีเลข5ที่ตรงกัน หรืออาจจะเอาเลข8ตรงกันก็ได้นะแต่ผมว่าเลข5ก็เป็นเลขเด่น ถ้าจะจับนะครับ จับ2ตัวที่อยู่10หน่วยเนี่ยคู่กันนะครับ หรือ0ก็ได้นะแต่ผมคิดว่า น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ หลัก10หลักหน่วย สูตรนี้ก็เลข4มันอยู่ด้วยกันเนาะ ชุด2ตัวบนนะครับ ชุด2ตัวบน 01 45เนี่ยบอกว่า01 45จับกันนะครับ01จับคู่45หรือ อันเนี้ยมันอันเดียวกันนะครับ เพราะว่า2สูตรนี้มันจะติดอยู่ใน10หน่วย ดังนั้นก็เอา51ขึ้นก่อนนะครับ5 50 51กันไว้52อีกตัวหนึ่งเนาะ กันมันไปกระโดดออก2นะ แล้วก็4 40 41 42ตัวที่เน้นนะครับเน้นอยู่ที่51ไอตัวที่เหมือนกันนี่แหละนะครับเลข1หรือใครชอบเลข8ก็อาจจะอยู่ใน48 58นะครับ แต่เลข1กับเลข5เนี่ยเป็นเลขเด่นผมบอกเลยนะครับ1มันจะเหมือนกัน อาจจะมาที่หลักหน่วยบนนะครับ ฟัน51นะครับ ถ้าหลักร้อยนะครับหลักร้อยตัวที่จะมาก็เอาสูตร789ใส่ หลักร้อยก็เอาหลักหน่วยล่าง789ใส่หรือ8มันจะมาหลักร้อยก็ไม่ทราบนะนี่นะครับเลข8นี่ เอา789ใส่หลักร้อยนะครับถึงแม้เลข8ตรงนี้มันจะติดเด่นตัวเดียวแต่ผมกันพลาดเอา789ใส่เลยเนาะ เพราะว่าสูตรหน่วยล่างมันจะได้789นะครับดังนั้นเอา789ใส่ เอา45เอา01จับในชุด3ตัวนะครับ740 740 741 750 751 840 841 850 851นะครับแล้วก็9 940 941 950 951นะครับ ถามว่าเน้นตัวไหนเน้นไอ้ตัวที่มี5มี1เนี่ย นะครับ751 851 951นะครับ ก็หวังว่า น่าจะตรงกับรางวัลที่ออกนะครับวิ่งบนนะครับ วิ่งบนก็คือ01นะครับ ฟัน1วิ่งบน01นะครับก็1มันก็จะชนกันอยู่นะครับ12กับ01เนี่ย ฟัน1นะครับ ขอให้มานะอันนี้ เม็ดเดียวก็51นะเม็ดเดียว51นะครับ เม็ดเดียวคือ51อ้าวก็ครบจบไปนะครับ ที่เหลือ ก็ไปรอดูผลคืนนี้นะครับว่า สิ่งที่ผมคาด คำนวณไว้ <laughs> มันจะตรงหรือเปล่านะครับถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับถ้าไม่ชอบผ่านไปก่อนนะครับโดยส่วนตัวก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วมันจะมาตัวไหนนะครับอันนี้ผมก็วิเคราะห์ไปตามสูตรที่ตัวเองมีเท่านั้นนะครับหวังว่ามันน่าจะตรงนะครับ เอาก็ ครบไปหมดแล้วนะครับทั้งเด่นบนเด่นล่างเนาะ เด่นล่างนะครับตัวกันก็กันได้นะเดี๋ยว ถ้า789ไม่มานะครับ02นี่มันจะมาแทนนะอันนี้สูตรวิ่งล่างมันจะมี57และมี02ดังนั้นกันล่างเนาะ กันล่างก็คือ40กันล่าง40 42เพราะสูตรวิ่งล่างของเราเนี่ยมีอยู่3สูตร เนี่ยถ้า47ไม่มานะครับก็อาจจะเป็น40หรือ42นะครับนี่ <laughs> ดังนั้นก็ติดตัวกันไว้หน่อยก็ดีนะครับ40 42ไว้อีกสัก2ตัว ไม่รู้มันจะออกตัวไหนเหมือนกันนะครับ เอาก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ครบหมดแล้วเนาะ47นะใครจะติดไว้บนล่างก็ได้นะครับติดไว้บนล่างนะครับ51เนี่ยนะครับ51นี่ผมว่ามันน่าจะอยู่บนนะครับ51นี่มันน่าจะอยู่บน นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆนะครับผม2ตัวแตก3ตัวแตกไปเลยเนาะวันนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อีกทีนะครับผมสวัสดีครับ